สวัสดีค่ะ ทนายรณรงค์โพสต์แล้วหลังเอกสายไหมต้องรอดเจอหมายจับ ทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุด หลังมีการออกหมายจับเอกสายไหมต้องรอดล่าสุด รายงานล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายน 67 ศาลได้อนุมัติออกหมายจับเอกสายไหมต้องรอด นายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดหลังมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าตำรวจเตรียมเรียกตัวเข้าให้ถ้อยคำในวันนี้ในกรณีพยานเท็จ The Icon Group โดยล่าสุดเพจบิ๊กเรียนเผยว่าศาลออกหมายจับเอกสายไหมต้องรอด คล้อยหลังบิ๊กต่ายพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบช.ให้สัมภาษณ์ว่าพนักงานสืบสวนเรียกเอกสายไหมต้องรอดเข้าให้ถ้อยคำเวลา 15 นาฬิกาวันนี้ 22 พฤศจิกายน ปมพยานเท็จ The Icon และทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวว่าพี่เอกภพของผมไปซะแล้ว แต่เชื่อว่าความดีนับพันที่ผ่านมาจะช่วยให้หนักเป็นเบาคงไม่โดนใครมาค้านประกันตัวนะ ขอบคุณทีนิวค่ะ